สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องแพตตี้ทูนะคะ มาวันนี้เราจะมา ถ่านี่ทุกคนหลังจากที่ห้องรกๆไปทุกคนดูนี่ ค่ะก็กระจายออกแล้วเหลือแต่พวกนี้นะคะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเนื้อตรงนี้ก็ว่างแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการใช้ชีวิตของเรากันเลย นี่อย่างแรกก็คือโต๊ะตรงนี้ทุกคนเห็นไหม นี่โต๊ะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูกันเลย นี่นะคะโต๊ะของเรา ซึ่งในวันนี้ก็คือนี่ทะเล นี่ค่ะก็ผ้าม่านก่อนนะ โอเค ปิดผ้าม่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาระบายสีกันเลย มาดูนะคะว่าวันนี้จะมีอะไรให้ทำบ้างไปดูกันเลย นี่ค่ะ นี่โอเค จุ๊บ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 โอเคกระเป๋าน่ารักปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งของเรา โอเคแล้วก็ไม่ได้จัดของอะไรเยอะมากมายนะคะ อืม นี่ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูนะว่าข้างในคืออะไร มีอะไรนะ ก็กระเป๋าตังค์อะค่ะกระเป๋าตังค์น่ารักมากเลย แล้วก็มีนี่ ก็คือเงิน ค่ะค่ะ ทุกคนคะเมื่อกี้ขอโทษนะคะเมื่อกี้ย่าหนูมานะคะเดี๋ยว เราก็จะรีบรีวิวแล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวนี่ก็มารีวิวกัน นี่เดี๋ยวเราจะมานับเงินกันนะว่าได้กี่บาท โอเคค่ะ ก่อนอื่นขอตัวไปอาบน้ำก่อนเนาะปิ๊งปิ๊ง นี่มาแล้วเราอาบน้ำมาแล้วแต่ว่าทุกคนสงสัยใช่ไหมเราว่าทำไมถึงใส่เสื้อเก่านะคะก็คือ เราตอนนั้นเราเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เลยใส่ตัวเก่านี่ไงโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไประบายสีกันเลยแล้วก็จะมานับตังค์ก่อนนะคะ เออไม่ระบายสีแล้วดีกว่านะคะ นี่ มาแค่กันเลย นี่ให้ดูใกล้ๆน่ารักมากเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับไโอเค มาดูนี้กัน นี่ทุกคนดูหน้ามันสีหน้ามันน่ารักมาก นี่นะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะคว่ำหน้ามันอย่างนี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาแกะกันเลย คือบอกเลยนะว่าเอาออกอะเอาออกง่าย โอ้โหได้ยินเสียงปึ้งเลย แต่ว่าพอเอาเข้าอะยากจริง เราก็จะมานับนะคะว่าได้กี่บาทเอ้ย ยะ นี่ออกมาแล้ว โอเค โอ้ ได้เพิ่งสองบาทเอง สองบาท สองบาท มา ติ๊กติ๊ก ติ๊ก มันไม่ออกมา ทำไมยากจัง ยากจัง โอ้โห เอาออกมายากมาก คน โอ้ อ๋อ เราต้องทำอย่างนี้ นี่ ติ๊ก โอ้ เดี๋ยวขอตัวไปเอาออกแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค หมดแล้วค่ะ โอ้ ดูสิ ตังเพียบเลย นี่ทุกคน ตังเพียบเลย ได้หลายบาทเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาปิดเจ้านี่กันก่อนนะคะ ฟู โอ้โห บอกเลยว่าการปิดคือยากจริง เอาใส่ก็ยากละเอ้ย เอ้ย โอ้ ยากมาก แป๊บหนึ่งนะคะ เรียบร้อย มาเราจะมานับกันได้กี่บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ แปด นี่ยี่สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบ ห้า นี่สามสิบห้าแล้ว สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า แล้วก็สี่สิบ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูเหรียญบาทนะ เหรียญบาทเป็นอย่างนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบมันต้องมาแล้ว ได้กี่อันแล้วนะ ห้าแล้วหกเจ็ดโอเค แปด แล้วเก้า แล้วก็สิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะ ทุกคนทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ นี่เศษมาหนึ่งบาทค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแล้ว เย้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแล้วค่ะ แล้วก็เป็นกระพึกอีกนะ นี่เป็นกระพึกอีก เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกระพึกกันเลย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ เย้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแล้ว เราก็จะมาแกะกระพึกกันเลย ว่าจะได้กี่บาทกัน อ้าวเขาห่อมาให้แบบนี้เลยเหรอ เราไม่มีอะไรแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห สี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้นะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะ มันต้องมาแล้วเลย สี่ร้อยแปดสิบอ่ะ โอ้โห ได้ตั้งเยอะตั้ง สี่ร้อยแปด เจ็ดสิบใน สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอเค มามามา มาดูกันเลยว่าจะได้กี่บาท อันนี้ก็ยังไม่ทันนับเลย สี่ อืม จึ๊ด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  จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ได้กี่บาทกันนะ ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วหมดยัง โอเคหมดแล้วมาดูกันเลย มาดูซิจะได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหมเดี๋ยวลองนับดูก่อนนะ โอ้ สี่ร้อยแปดสิบบาทแล้วก็เศษทั้งหมดแล้วสี่ร้อย สี่สิบแปด สี่เอาใหม่นะสี่ร้อยแปดสิบสี่บาทเย้
Wow.
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย